แมมโบ่โบ่ตีวันทูทรีบอมบ์ท็อปนัมเบอร์วันเจวิตโล่แมมโบ่เทิร์นสแตนนี่อีซี่เอ็มบ็อกซ์เอ็มบ็อกซ์เทิร์นทูล็อกซาซาแมมโบ่ชาติเทิร์นอีซี่คิกไซต์เทิร์นสิบคริกเจวิตโล่ทูท็อป แมมโบเทิรนที่อีซี่บ็อกเซิบ็อกเิเทิล็อกทูดาวซาซ่าแมมโบเชิรนอีซี่ใส่อย่าหลอกคุณครูนะนักเรียนดับเบิลเกิรลอดขายอยู่นะหมุนขวาขมอนสวยหนึ่งล็อกสปีดแตะห่งหมุนหนึ่งสไลด์บวกแอวบวก1หมุน slide, l, หนึ่งล็อกหนึ่งเชิญกลับ CHASE TURN ดีมาก DOUBLE G SERVE DOUBLE RETURN MEMBER WAY 4 o u LOCK SPEED t e f t o RETURN SLIDE ไปต่อ1 TURN LOCK TURN CHASE l e e l e c k e r n a WALK t w a l k AND MEMBER SIDE EASY SERVE TURN CHICK JUMP SPEED TO h i p c h a s TURN l e c k e r n a TURN LEFT ซันเนอร์แอนด์วอล์กแมมโบไซด์อีซี่เซเว่นเชคจัมสปีทิฟชาเทิร์นนัมเบอร์วันโฟร์ทีโลโลแมมโบเทิร์นเซฟอีซี่แบ็กบ็อกซ์บ็อกเทิร์นบ็อกสองซาซาไปต่อไปต่อแมมโบชาเทิร์นอีซี่ไซด์เทิร์นสติฟเชจวิด Low to t ่า and number turn สิบหนี easy back box set box set turn lock t o sa sa number ชัดชา turn easy slide turn number 2 double leg turn survey double turn ช i v e ตสวยสปีด f two and turn slide t o o u L side turn ล็อกเทิร์นชาเซ่เทิร์นดับเบิลเลคคิวสวีดับเบิลลีเทิร์นทีวีล็อกสปีดเฟบทูแอนเทิร์นสไลด์ทูไซด์เทิร์นเทิร์นชาเซ่เทิร์นนัมเบอร์ซีเลคคอนเนอร์ออกขวาคอนเนอร์วองหน้าเมมเบอรใส่กับอีซี e asy, ่ใส่ยิวจิกโดดสลับขายีิบสองชั้ท่าหนึ่งหมุน ก้าพับพับเดินหน้าไซอีซี่สวีชิกจำสปีดทูฮิปชาเดินนัมเบอร์วันสิบดิกทวีดโลว์วันทูเมมเบอร์เธอไวเซบนีอีซี่หลังบ็อกเซบบวกบ็อกเซบเทินล็อกแอนด์ล็อกซาซาเมมเบอร์ชัดชาเทินอีซี่ไซด์เดินเซบจิกมา โจวิดโลก์วันจืแมมโอเทินสิบหนีอีซี่แบ็กบ็อกเซ็บบ็อกเซ็บเทิร์นล็อกทูท้าซาซาแมมโบชาเทิร์นซูซูนาอีซี่ไซเทิร์นดับเบิ้ลเซเว่ดับเบิ้ลเทนทีวีล็อกสปีดแท็บเทิร์นสไลด์เอลไซ ล็อกเทิร์น r จสซี่ลีเทิร์นดับเบิลเลกเกิลเซเวดับเบิลแอนเทิร์นจีเวล็อกแอนล็สปีดรหนหมุนสไลด์ขวายวาซ้ายหมุนหนึ่งล็อกเทกับแจสซี่เจนนี่นัมเบอร์คันนะคันนะวักเมมเบอร์ไซส์อีซี่เซเบวกชิกโดดสลับตานิบชัดช้าเทิร์น ก้พกพกาพับส้นเลยพับส้นเดินหน้าแนมโบสไกกับเซเวีด้านขวาหนึ่งชิกโดดสลับขาหิบชาหนึหมุนดีมากแม,มมโบพักหนึ่งนาทีนหนึ่งนีคอร์สบวกค,สกคอร์ส1นึ่สองสกอต1นถอยล็อกลอ่อเซฟชิก,กแม,มมโบ เอามาบวกกันไปตามเพลงนะมาโอทีชิกชับดาวนีดาวพีบเแบบี้เชิร์นคอสแบ็กดับเบิลแมมโบเชิร์นจหลับจ้าพรีวิทแมมโบต่อเนื่องนีอัพชิกไซด์วอล์คคอนเนอร์จูนีมีคอสเลฟมีคอสขวาซักคอสหนึ่งแลนล็อกถอยหลังหนึ่งและ2สอง แมมโบดีมากโพนี่ไปเลยฮับฮึบแมมโบ่เอานะนีคอร์สนีคอร์สขวาวางขาสะคอร์สถอยโพนี่ถอยดีแมมโบเอานะสี่สามอีกหนึ่งรอบครับนีคอร์สหนึ่งคอร์สสะคอร์สกันล็อกแบ็กโพนี่เทือดซ้ายล็อกแบ็กสี่และสามดีแมมโบจ้ะ ก้าวแตะหน้ายกข,อขอ้อถอยหลังเตรียมดีจีซิงเกิลวันนี้วันหมดชอบล็อกแบ็กเบสิกวันจุทีเตรียมเซฟที่เบยิ้แคปนีดาวนิ่เบบี้เทิร์นคอร์สแบก็กดับเบิลแอม,มโบเทิร์นเกลับทีวิตนีไซด์บวก ูน e. e e e ีีคอร์สน e ีคอร์สสักคอร์สแอนด์ล็อกแบ็กพรูนี่แบ็กเชิญซิงเกิลนีอีซี่จูแบ็กเซเว่นชิคกแคปดาวนีดาวนิฟหนึ่งเบบี้ขวาซ้ายหมุนซ้ายจ้าหนึ่งย่ำหนึ่งหมุนจนหลอกบวกพีวิตกลับมีอัพหนึ่งทีไนหนึ่งเดินเฉียงหน้ายกข้อสองนีคอร์ส วนหม r, r e สกคอตวันล็อกแบ็กพรูดีดาวเทจนสิงกันนีถอยอีซี่สองหลังเซเว่จิ๊กแคบดีฮึบฮุบนิบเบย์เจนฟอร์แม็กซ์ดับเบิ้ลเมมเบอร์เจนเจล็อกพรีวิตนี่ไซวอล์กจูนีมีคอร์ดวัน m o r สกอต์วอลล็อกแบ็กแอนโทนี่แบ็กลีเดิลซิงเกิลนีแบ็กอีซี่ทูสูเอทเทนจีแคปดาวนีดาวนิ่เบบี้เทินควอตแบ็กดับเบิลแมมโบว์เทนยันหลอกจ้าพิวิตนีอัพจิกไซวอลคอนเนอร์ทูนี่ทูคอร์ด ัสกอตล็อกโบนี่เทิร์นสิงกันนี่อีซี่อีกหนึ่ง,งครั้งจิกแบ็กนีฮิบเสวยหมุนคอสดับเบิลเทิร์จนจะล็อกพริมิตนีไซ์วอล์คคอร์เนอร์เขียงขึ้นมายกเข้าศอกบวกมีคอสตต่อมีคอสต์หนึ่งสกอตหนึ่งล็อกแบ็กหนึ่งโบนี่สอง ไายหมุนซิงเกิลน,นีหนึ่งปีซี่ซื้เซื่นชิคแคปดาวนี่ฮิปหนึ่งเบบีจ้าเสียงมาคอร์ดแบ็กอุบดับโบแมมโบเธอจะลักพิวิตนี่แอปชิคไซวอกันนะคุณนี่นี่คอร์ดดับโบอ,อ่อนโมสกอตล็อกโบนี่ขวาแอ ยกถข่กีซี่บล็อกหนึ่งเตี้ยสิบทิ่มมาชูวิทย์แอนโลทรูชาแมมโบ่หนึ่งหมุนเสียบนีหนึ่งกีซี่หลังบล็อกเสียบบวกสองหมุนขวาล็อกหันหน้าหันหลังซาภาพไปด้านหน้าอีกหนึ่งแมมโบชาหมุนกลับกีซี่หนึ่งชี้สาหนึ่งหมุนต่อเตะขาชูวิทย์แอนโลวันมอช่าแมโบเทิร์น เ็บนีอ ja, ีซี่แบ็กบ็อกเสบบวกบ็อกเซบเทินล็อกทูด็อกสาร์ไฟต่อเมมโมชาเทินอีซี่ไซเทินนัมเบอร์จูดับเบิลเกิดขึ้นเซเวดับเบลีเทินเมมโมชีวีแอนล็อกสปีดแท็บไซดูตามเทินสไลด์เดอล์ไซเทินล็อกเทินชาสีลีเทิน ดับเบิลคูอกูดจอเซเว่นดับเบิลเทิร์นแมมเบอร์เวีแอนด์ล็อกสปีดแทบหนึ่งหมุนผลเลยมาแต่ขวาแต่ซ้ายหมุนล็อกหนึ่งเดินแชซีหมุนตัวเองกลับก้าวขาพับส้นออกขวาพับส้นเดินหน้าแมมเบอร์ไซส์เซเวตซ้ายหนึ่งสองชิกโดดสลับหนึ่งสองฮิปชาหนึ่งเดินก้าวพับส้นออกซ้ายพับส้นเดินหน้า แอนโหมดไซส์อีซีเซเวอออกขวาขิกขวาโดดสลับซ้ายทิปสองชาตหนึ่งหมุนบ็อกซีเตะแต่หลังยกขอบถอยทิปหนึ่งเบบี้สองหมุนขวา,ตววาตวเวาตะคอตออกซ้ายดับเบิลแอนโหมดสองหมุนตัวจะหลับจะ้ะอู้ฮูอจอแม่นมากมีอ e ัพหนึ่งคลิกไซส์หนึ่งวอล์คคอมเนอร์จูนี 1, on, two, up, two, ่อัพดูคอร์ดวันมอร์จ้าบัอคับแอนล็อกโพนี่แบ็กเดลิบ สิงเกิลนี่ easy โซเวเทนชิกแท็บนี่ดิบบีลุกคอรแบ็กดับเบิลแมมโบ่เจนเกลับพิวิดนี่ไซวอลคอนเนอร์ทูนี่อัพทูนี่คอรวันโม่สะกดวันล็อกแบ็กฮูนี่ดาวถอยถอยหมุนขวาตัวเองขึ้น แต่หนึ่งยกข้อถอยอีซี่สองหลังเซเว่นเทนนัมเบอร์วันเสียงมาอีกหนึ่งเมมโบหมวนตัวเองกลับเซฟนี้ขึ้นอีซี่หลังโดดบ็อกเซฟบ็อกเซฟเทิร์นหันหน้าสันข้างซาซาไปด้านหน้าหนึ่งสองเมมโบเชิดเท้าหนึ่งหมุนใซด์หนึ่งเทิร์นบวกจิก โอ้ฮะ oh. huh? <laughs> ไปไหนอ่ะ <laughs> สู้ๆนะแมมโบบ็อกหนึ่งออกซ้ายเลยสิบิกจวิทหนึ่งโลสองจ้ะแมมโบเทิร์ ok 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 นสิบนีอีซี่บ็อกสิบบ็อกสิบเทิร์นล็อกหันหน้าข้างซาซาแมมโบชาเทิร์น e a s y Kickside Turn b o อ2สองเตรีย hmm. ม Double Curl ขึ้น s e r v e Double Return TV Lock Speed ด o Side Turn Slide มาแกวไซด์ขึ้ Lock Return เช s เซ t u r n Double Legdo no. s e r v e Double Turn Number Way ล็อกสปีดแท็บไซเดอร์สไลด์แอลไซเดอร์รับเทิญชาเสะลุยเบรกคอนเนอร์ไลน์เบรกคอนเนอร์วอล์กเมมเบรไซด์อนดีซีเวอเทิร์นจิกจัมสปีดทูฮิปชาเดอร์เลรกคอนเนอร์เบรกคอนเนอร์วอล์กเมมเบรไซอีซีเวอเทิร์นจิกจัมสปีดฮิป ชาเทิร์น number four ชิคแทบดาวน์นีฮิปนี่เทิร์นวันคัลแบ็กดับเบิลแมมโบอร์เติร์นเจลบบีวิตนี่อับชิคไซวอลคอนเนอร์จูนีนี่คอร์สวันหมอกดาวน์สกอตตวันล็อกแบ็กโอนีดาวลิบเทิร์นซิงเกิลนี่อีซี เวทีจิกแับดาวนี่ฮ er e ิปเบบีเทิร์นคอร์สแบ็กแอนด์ดับเบิลเมมโบเทิร์นเจลับดูจ่อพีวิตนี่อาร์ไอไซวอลคอร์เนอร์ยาวๆนี่แัปเทิร์นนี่คอร์สจ้าวางชูสกอตแอนด์ล็อกโพนี่แม็กหนึ่งหมุนแตะยกอีซี่สองหลังเสอเทิร์นน้ำมันว้า ชวิดโลเร็วขึ y, er, aw w, aw w. Uck, ab, ้นสายหมุนซิงเอ์อีซี่บ็อกเซอร์อู้อามุมล็อกสลับหน้าซาซาไปต่อแมมโบเช่าเทินอีซี่ไซเทินเซปิกชวิดโลโลแมมโบเทินซีนี่อีซี่บ็อกเซปบ็อกเทินทูล็อก าา aky, ดาซามาเร็วจับจูนอีซี่ไลด์จูนดับเบิลคลิฟเซเวดัปโบเจนทิวเยล็อกสปีดแทบสองเจนสไลด์เอวสไลด์จูนล็อกจูนชาเซ่นดับเบิลคลิเซเวดับ้ลีทิวเอ speed up to turn slide L side turn Lock turn cha turn leg corner corner walk member side easy sway kick jump speed hip cha leg corner corner walk member side easy sway kick jump speed cha number four ชิกแจ็บนีฮิปเบบี้เต้นคอนแทคดับเบิลแอมโบเต้นจัลล์พรีวิทนีไซด์วอล์กจูนีมีคอร์ดวันมอสักคอร์ดล็อกโทนี่เต้นซิงเกิลนีอีซี่ทูแบ็กเซอร์เทนชิกแจ็บดาวเสียงให้ตัวเองยิ่งนึ่งเนื้อ บีเจนคัลแบ็กแอดดับบลูแอมโบ่เจนเจนล็อกพีวิตนี่ไซวอนีคอร์ดวันจูสคอร์สแอนด์ล็อกแบ็กพูนีแบ็กขวาเทิร์น ิกันนี่ back easy back s e r v i c number one ชวิต low low ครับเมมโบหมุนบ็อกบ็อกซ์ล็อล็อกสองซาซาหนมมโบชา easy ไซส์ชื่ิค จวิดโลเลขึ้นแล้วขึ้นแมมโมหนึ่งหมุนซิดนี้อีซี่ดาวบ็อกเซบบวกบ็อกเทินล็อกทูซาซาันมโมแมมโมชาดเทินอีซี่ชิกไซเทินดับเบิ้ลเซเว่นดับโบจีเวฟฟิตมากเวรุรุนบอกแต่สองสายหมุนสลด์ขวา ครับ2ขวาหมุน1นึ่ล็อกซ้ายหมุนกลับมาชาเซ่นหนึ่งหมุนขวาดับเบิลเทเขาขึ้น1 2ึ่สองซวสอหนึ่ง,งห,งงหงมุนบวกทีเวต่อหันหลังสปีดตามแต่2 1หมุนสไลด์แต่ขวาซ้ายหมุนซ้ายขวาเติมกับชาเซ่งวน,นเล็กคันเนอร์อุยอ้ยอุย้ยแม่โมไซซูเวซ้าย,ายจิกจำสปีดยิบ ชาหนึ่งหมุนันออกซ้ายันได้เินหน้าเมมเบอร์ซ้ายเซเวเินเหมือนรีบกลับบ้านตั <laughs> ้งแต่แรกเลยใช่ไหมวิ่งเอาตั้งแต่แรกเลยไวรุ่นบอกไม่ได้หายใจ